โอเคครับ สวัสดีครับ คำถาม มีหลายคนถามนะฮะว่าเฮ้ยทำไมในเดือนของเดือนธันวาคมนะฮะ ธันวาคมเนาะ ของทุกปีเนี่ย ผมถึงให้ทำการปลูกนะครับตั้งแต่วันตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงไม่เกินวันที่ห้าธันวาคมนะครับท่านผู้ชมฮะ นะครับคำถามก็คือว่าทำไมหัวหน้าไม่ให้ปลูกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบนะฮะธันวาคม เป็นต้นไปนะฮะอันนี้ไม่แนะนำให้ปลูกนะฮะ นะครับเพราะเหตุผลอย่างนี้นะฮะว่าถ้าเราปลูกเดือนธันวาคมนะฮะวันที่ยี่สิบเนี่ยธันวาคมเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องของ การผสมเกสรเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ที่เป็นตัวตัวเมียนะฮะหรือว่าเรียกว่า female ที่ตัวย่อคำว่า เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวผู้นะฮะ ที่เป็นตัวย่อว่า เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะทั้งตัวเมียตัวผู้ตัวนี้นะครับนะครับ ถ้า ไปโดนความร้อนนะฮะในช่วงถอดดอกนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ย เราจะถอดดอกที่หกสิบวัน นะครับหกสิบวันนะฮะ เนาะถ้าเราปลูกวันที่ยี่สิบธันวาคมนะครับ นะฮะยี่สิบธันวายี่สิบมกรายี่สิบกุมภาพันธ์นะฮะ นะครับ กุมภาพันธ์นะครับหกสิบวันเนาะ เนาะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์กราฟ มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ กราฟ มันจะเป็นอย่างนี้โดยโดยปกตินะครับก็คือว่าธันวา นะครับมกรา กุมภา นะครับผม ไปดูนี้นะฮะ มีนาเมษานะฮะยิ่งร้อนจี๊ดจ๊าดเลยฮะ นะครับ อุณหภูมิที่ ทำให้ ไหมแล้วก็ตัวผู้นั้นเสียหายนะครับนั่นก็คืออุณหภูมิที่อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับ ท่านผู้ชม เนาะ นะครับสามสิบเจ็ด สามสิบห้านะฮะปานนี้แต่ที่ซีเรียสคือสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสซึ่งมันจะทุกๆปีมันจะไปตกอยู่ที่แถวเดือนกุมภามีนาเมษาเป็นต้นไปเนี่ยยิ่งถ้าเมษาเนี่ยฮะมันขึ้นไปถึงระดับ สี่สิบองศาเซลเซียสในบางจังหวัดด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นในชุดนี้ทั้งชุดเลยเนี่ยนะฮะนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาเนี่ย นะถือว่าอันตรายนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้นะฮะ นะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับตาย นะฮะ นั่นถ้าตายแล้วนะครับมันก็จะทำให้อะไรฮะ ไม่ติดเม็ดนะครับ เป็นต้นเนาะอันนี้คือเหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึง ไม่แนะนำให้ปลูก ในตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับนะเราจะเน้นในชุดที่ปลูกเดือนไม่เกินวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเขตภาคกลางนะฮะ เหนือตอนล่างนะครับ นะครับ อีสานตอนล่าง นี่เป็นต้นนะครับเนาะ ดังนั้นเนี่ยเน้นย้ำนิดหนึ่งเนาะนะฮะว่าอย่าปลูกเลยครับถ้าปลูกแล้วเราไม่ได้ขายต้นนะเราขายฝักและขายเมล็ดพันธุ์นะฮะ โอเคฮะอันนี้ก็น่าจะตอบคำถาม ท่านผู้ชมหรือเกษตรกรได้ครับนะฮะปลูกให้เร็วครับนะปลูกให้เร็วเลย ควรจะปลูกให้เสร็จภายในกุมภาพันธ์ด้วยซ้ำไปนะครับไอ้ไม่ควรปลูกให้เสร็จภายในเมพฤศจิกายนด้วยซ้ำไปนะฮะนะครับ ผมกลิ้นพันละ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ